พวกเราจากศูนย์จังหวัดฉะเชิงเทรา
โรงเรียนวัดหนองป่าตอง อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา
จะมาร้องเพลงพลเมืองดีตามการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
พวกเรานักเรียนโรงเรียนวัดหนองปาตอง รักสถาบัน รักพระเทพ
พลเมืองดีนั้นต้องมีห้าด้าน
เป็นสิ่งที่สำคัญ ต้องยึดมั่นในใจตน จะคิดสิ่งใดจะทำสิ่งใดให้มีเหตุผลอย่าเชื่อผิดผิดคิดสับสน จะกลายเป็นคนสิ้นศักดิ์ศรี ต้องมีวินัยที่กำหนดไว้ให้เราอยู่ภายใต้กฎระเบียบเขา สังคมจะเรียบร้อยดี ไม่คดไม่โกงซื่อสัตย์เข้าไว้อะไรดีทั้งรับผิดชอบในหน้าที่ ไม่เคยคิดหนีในงานตน อาสารวมใจถึงในประโยชน์ส่วนรวมพร้อมตั้งใจเข้าไปร่วมช่วยกันทำงานให้ล่วงพ้น ทั้งห้าประการที่กล่าวเอาไว้เบื้องต้น ถ้าหากใครมีอยู่ครบในตนเขาก็คือพลเมืองดี